ท่านผู้เกษียณอายุนะครับนะครับ ที่ครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ตามกฎหมาย ผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านเห็นตั้งแต่เป็นครูที่ท่านรู้จักคำว่าปฐมนิเทศ ท่านทราบท่านผู้บริหารโรงเรียนปฐมนิเทศท่าน ท่านหัวหน้าการนะครับปฐมนิเทศท่าน ท่านผู้อำนวยการนะครับในหน่วยงานที่สูงกว่าปฐมนิเทศท่าน สิ่งเหล่านั้นท่านเตือนว่าท่านบอกว่าที่ผมจับประเด็นได้นะครับหรือว่าให้ท่านเป็นครูที่ดี และก็ประกอบวิชาชีพครูให้เจริญก้าวหน้า นะครับอันนี้สรุปนะครับและที่สำคัญวันนี้คุณครูท่านนั้นนะครับเวลานั้น ขณะนี้ท่านเป็นผู้บริหารไปแล้ว และมีคุณครูนะครับที่อยากเป็นคุณครูก็จะเป็นคุณครูนะครับเพราะเราเป็นวิชาชีพครูก็อยากเปลี่ยนสายงาน ลูกจ้างประจำนะครับตั้งแต่วันแรกนะครับที่ท่านได้ทดสอบงานเปลี่ยนสายงานและมาวันนี้นะครับท่านยังเป็นลูกจ้างประจำที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนโรงเรียนนะครับแล้วก็เป็นเป็นกองทัพหนุนของเขตพื้นที่อยู่หลายประเด็นอยู่อยู่หลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะนะครับการร่วมแรงพัฒนาเขตพื้นที่ของเราอันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่านะครับ สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าคุณงามความดีที่ทำกับแผ่นดินนะครับจะช่วยปกปักรักษาท่านนะครับให้ท่านมีความเจริญให้ท่านมีความสุขนะครับความสุขอยู่ที่ใจของความพร้อมทางกายภาพนะครับอย่างแน่นอน ถึงไม่บอกท่านก็ต้องได้รับนะครับเพราะกรรมดีตัวนี้จะมีอยู่ที่ท่านนะครับและที่สำคัญนะครับวันนี้เขตพื้นที่จะจัดประชุมนะครับหรืออื่นๆนะครับที่มากหรือจำนวนมากนั้นไม่ได้นะครับสิ่งที่อยากพบนะครับอยากคุยนะครับในประเด็นที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะท่านผู้เกษียณอายุนะครับที่จะเกษียณอายุนะครับในปีหกสี่นี้นะครับผมเชื่อว่าหนึ่งท่านเตรียมใจแล้วเตรียมกายแล้ว เตรียมความพร้อมแล้วเตรียมอนาคตแล้วนะครับว่าท่านจะอยู่ยังไงไปยังไงนะครับและที่สำคัญนะครับสิทธิประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นโดยฉับพลันเมื่อท่านเกษียณอายุนะครับเชื่อว่าทุกท่าน <coughs> นะครับ จะเข้ามาติดต่อที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเรา นะครับในประเด็นต่างๆอันนี้แปลว่าสิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับนะครับเมื่อหลังวัยเกษียณตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมหกสี่เป็นต้นไป
ครับ ลำดับถัดไปนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.ชำนาญโพเอมนะครับเป็นผู้แทน ของผู้เกษียณอายุราชการ กล่าวขอบคุณ ท่านผอ.วรรณชัยบุษนามนะครับที่ได้ให้ความรู้ขอเรียนเชิญครับท่าน
กราบสวัสดีท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สมุทรปราการเขตสอง ท่านวรรณชัยบุษนาม ที่เคารพครับ คณะครู ท่านผู้บริหารที่เกษียณอายุราชการในวันนี้ ผมขออนุญาตเป็น ผู้แทนนะครับที่จะกล่าวขอบคุณท่านผอ.สำนักงานเขตนะครับ ที่สิ่งต่างๆที่ท่านได้กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนั้นล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อ บุคลากรที่จะเกษียณอายุราชการไป ในอีกสามวันข้างหน้านี้นะครับ ก็ในนามของตัวแทน ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณา ให้ข้อมูลชี้แนะ สิทธิประโยชน์ต่างๆกับพวกเราเป็นอย่างสูงนะครับขอขอบพระคุณมากครับ
ครับก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณท่านผอ.ชำนาญโพเอมนะครับ ที่ท่านได้เป็นตัวแทน ของ ผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับ <coughs> เชิญมาเป็นวิทยากรในการให้ความรู้ ซึ่งในปีนี้ เราก็ได้ เรียนเชิญ ท่านดร.นิวัฒน์น้อยมณี ประธานอนุกรรมการ ศึกษาธิการจังหวัด และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ในกรรมการศึกษาธิการจังหวัด ซึ่งท่านได้ให้เกียรติมาบรรยายในหัวข้อ แนวทางการปฏิบัติตนหลังเกษียณอายุราชการ พร้อมทั้งสิทธิประโยชน์ที่ครูอาวุโสจะได้รับ เติมเต็มจากทางท่าน วรรณชัยบุษนามผู้อำนวยการสำนักงานเขตของเรานะครับซึ่งท่านก็ได้เข้ามาในระบบ ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็มานั่งรับฟังในส่วนที่ท่านผอ.เขตได้ให้ความรู้ไปนะครับแล้วการนี้ท่าน พร้อม นะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับท่าน
ครับขอบพระคุณ ท่านผอ.เสวกนะครับก็ เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรปราการเขตสอง ท่าน ต้องเรียกว่าน้องๆนะฮะที่จะเกษียณในปีนี้นะแล้วก็ ดูแล้วก็ยังมีหลายๆคนนะฮะที่ยังไม่เกษียณแต่ว่าเข้ามารับฟังในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ก็ต้องเรียนว่า เรื่องราวของชีวิตหลังเกษียณนั้นนะก็คงจะมีความแตกต่างกันไปนะแล้วแต่ว่าใครจะชอบเส้นทางใดนะครับ ผมเอง ก็ชอบเส้นทางนะฮะก็คงจะแบ่งในวันนี้นะฮะจะแบ่งการบรรยายออกเป็นสักจริงๆเนี่ยเดิมเนี่ยตั้งใจไว้สามช่วงนะฮะก็แต่ช่วงที่สามเนี่ยฟังตลอดมาก็ปรากฏว่าจะตรงกับของท่านวรรณชัยเพราะนั้นก็ผมก็จะเลยพูดสบายๆนะจากที่กำหนดว่าเดิมเป็นสามหัวข้อเพราะนั้นในเรื่องของสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันก็เกิดขึ้นตาม ระเบียบตามกฎหมายนะฮะก็ก็จะตัดออกไปเลยนะครับ
ให้ทาง พรหมพิกุลทอง ได้ ถ่ายภาพ เป็นที่ระลึกนะครับว่าครั้งหนึ่ง เกษียณในรูปแบบของออนไลน์นะครับ
เอ๊ะแล้วนี่มันเกษียณแล้วเนี่ยสุกัญญาปะกวงศ์ ยังมี บางคนยังไม่เกษียณเนาะ พอเขาก็น่าจะเข้า เขาเป็นผออะไรเราก็ไม่ได้อะไรหรอกเจี๊ยบเราเจี๊ยบ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณทางสำนักงานเขตแล้วก็ขอบพระคุณท่านดรนิวัฒน์ค่ะ ถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โอเคครับ
ครับครับครับเราก็ต้องขอขอบคุณ
ไปแล้วนะพี่พอ
ครับผม
เข้าไปเถอะไม่ได้
ก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนพรหมพิกุลทองนะครับที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของการ ถ่ายภาพนะครับ